ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักของครูเกิ้ลนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูเกิ้ลนะคะใน EP 5 นะคะจะเป็นเรื่องของการประสมคำนะคะหรือการอ่านสะกดคำนะคะวันนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะมา ฝึกอ่านนะคะพร้อมกันกับนักเรียนนะคะก็สำหรับ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มการอ่านประสมคำหรือสะกดคำนี้นะคะนักเรียนจะต้องแม่นนะคะในเรื่องของพยัญชนะแล้วก็สระไทยนะคะต้องแม่นเลยนะคะสองเลยนะคะเวลาอ่านออกเสียงนะคะนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงด้วยถ้อยคำที่ถูกต้องและชัดเจนนะคะสามเลยนะคะเวลาออกเสียงนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงนะคะพยัญชนะก่อนสระเสมอนะคะไม่ว่าสระนั้นนะคะจะ อยู่ข้างหน้าข้างบน ข้างหลังหรือว่าข้างล่างสระพยัญชนะก็ตามนะคะนักเรียนจะต้องอ่านพยัญชนะก่อนสระนะคะค่ะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเรามาเริ่มที่จะเรียนกันเลยนะคะ สำหรับสระแรกนะคะที่คุณครูจะหยิบยกมานะคะนั่นก็คือสระอานะคะ พร้อมแล้วนะคะก็เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะสอ อา สา ฟอ อา ฝา ทอ อา ถา ผอ อา ผา ชอ อา ฉา หอ อา หา และ ขอ อา ขานะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับสระอานะคะไปต่อที่สระต่อไปเลยนะคะสระต่อไปคือสระอูนะคะอยู่ด้านล่างพยัญชนะนะคะคำแรกเลยนะคะงอ อู งูนะคะ คำต่อไป รอ อู รูนะคะ วอ อู วู นอ อู นู มอ อู มู ยอ อู ยู ลออู ลู และ หอ อู หูนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสระอูนะคะไปต่อกันที่สระต่อไปเลยนะคะขอเป็นสระอะก่อนนะคะ สระต่อไปเป็นสระอะนะคะ กอ อะกะ จอ อะจะ ดอ อะดะ ตอ อะตะ บอ อะบะ ปอ อะปะ อ อะอะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับสระอะ ต่อไปสระต่อไปเลยนะคะ เป็นสระอีนะคะเป็นสระอีก่อนนะคะอยู่ด้านบนนะคะสระอีนะคะ คำแรกเลยนะคะจออีจีนะคะ บออีบีนะคะ ปออีปีนะคะ กออีกีดออีดี ตออีตี อ อีอีนะคะค่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับสระอีนะคะต่อไปสระไอไม้มาลายนะคะ พอไอไผ ชอไอไฉ หอ ไอ ไห ฟอไอไฝ ทอไอไถ สอไอใส และขอไอไขนะคะ ต่อไปไปต่อที่สระสุดท้ายนะคะคือสระเอานะคะสระเอานะคะ คำแรกนะคะมอเอาเมา หอเอาเหา นอเอาเนา รอเอาเรา ลอเอาเรานะคะรอเรือกับลอลิงนะคะก็จะออกเสียงต่างกันนะคะให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะในการออกเสียงนะคะ ยอเอาเยา วอเอาเวา งอเอาเงานะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ทั้งสระทั้ง6นะคะที่คุณครูหยิบยกมาในวันนี้นะคะแต่ความจริงยังมีอีกหลายสระเลยนะคะที่คุณครูไม่ได้หยิบยกมานะคะเดี๋ยวนักเรียนค่อยไปหาอ่านเซิร์ฟนะคะเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะในเรื่องของการอ่านนะคะต่อไปนะคะ ก็ EP นี้นะคะคุณครูก็มีแบบฝึกนะคะมาให้นักเรียนได้ทำทั้งหมด2แบบฝึกด้วยกันนะคะ แบบฝึกแรกนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีคำนะคะมาให้นักเรียนนะคะแล้วให้นักเรียนเนี่ยนะคะไปเขียนนะคะเขียนคำนะคะตามที่คุณครูให้เป็นแบบอย่างเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแปะไว้นะคะในลิงก์เลยนะคะให้นักเรียนคัดนะคะคำตามที่คุณครูกำหนดให้นะคะโดยคัดใส่ในสมุดนะคะด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ2นะคะแบบฝึกที่2นะคะก็คือให้นักเรียนนำแบบฝึกที่1นะคะนั่นก็คือ คำที่นักเรียนคัดลงในสมุดนะคะมา อ่านนะคะให้คุณครูได้ฟังนะคะพร้อมกับอัดคลิปวิดีโอนะคะส่งให้คุณครูใต้ลิงก์เหมือนเดิมเลยนะคะก็ไม่ยากนะคะสำหรับแบบฝึก นะคะนี้นะคะก็ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะแบบฝึกนะคะใน EP นี้คุณครูก็จะทำ2แบบฝึกนะคะด้วยกันนะคะก็คือแบบฝึกแรกนะคะก็คือให้นักเรียนคัดคำตามที่คุณครูกำหนดให้นะคะใส่ในสมุดนะคะด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะและแบบฝึกที่2นะคะก็คือให้นักเรียน ฝึกอ่านนะคะออกเสียงสะกดคำนะคะ ในแบบฝึกแรกนะคะหรือคำในแบบฝึกแรกนะคะให้ถูกต้องชัดเจนนะคะพร้อมกับนะคะอัดคลิปวิดีโอนะคะส่งครูเกิ้ลนะคะในใต้ลิงก์นี้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจอยู่นะคะก็สำหรับ EP นี้นะคะ EP ที่ 5 นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคุณครูก็จะขอ ปิดนะคะ EP ที่ 5 นี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่นะคะใน EP ที่ 6 นะคะ EP หน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ